ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับคลิปนี้ก็ มีพี่คนหนึ่งเนาะขอมานานแล้วผมเพิ่งนึกได้นะครับวันนี้ก็พอดี ติดปลูกมันอยู่ครับติดปลูกมันอยู่พอดีเพิ่งเสร็จนะครับผมก็มาถ่ายคลิปตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะครับ5 โมงเย็นนะครับ ก็ นี่ครับ ให้พี่เขาขอมาว่าอยากให้ลอง เอาอินเวอร์เตอร์ต่อกับไดที่มากับรถเนาะนี่ไดตรงนี้เดี๋ยวที่ผมจะให้ดูครับว่าไดตรงไหน ไดตัวนี้ครับ ไดที่มากับเครื่องเลย ก็เขาอยากให้ลองเอาไฟในนี้ครับไฟจากไดตัวนี้เลยต่อเข้าอินเวอร์เตอร์โดยตรง ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ ครับผมยังไม่ได้ลองเลยว่ามันจะได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครับอันดับแรกก็ ผมต่อสาย นี่ครับ ก็ ตัวนี้คือสายไฟ นะครับสายที่ต่อหลอดไฟผมลองเอาหลอดไฟ12 โวลต์ มาต่อตรงนี้ครับ มันสว่างครับมันติดนะครับก็แสดงว่าสายไฟออกอยู่ตรงนี้ล่ะนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ไอ้ตัวนี้คีบใส่ ตรงนี้เลยนะครับ ไปกันเลยครับ ก็เป็น อินเวอร์เตอร์ 1000 วัตต์ นะครับก็เป็นคลื่น Modify นะครับน่าจะใช่นะ น่าจะเป็นคลื่น Modify หรือว่ายังไงน่าจะใช่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบเนาะเอาเป็นว่าไอ้สายสีเขียวเนี่ยผมจะเอา ลองผิดลองถูกเอานะครับเดี๋ยวลองเป็นขั้วลบแล้วกันเอาขั้วลบใส่ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ก็ ขั้วบวก โอ้ ทำมือเดียวครับ นะครับ คีบ นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าอินเวอร์เตอร์จะติดไหม อ้าว1 2 3ไป เรียบร้อยไม่ติดครับ ไม่ติดไม่ติดไม่ติดเดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูเนาะเดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูก่อน เดี๋ยวลองเร่งเครื่องครับ โอ้สั่น โอเคครับก็ประมาณนี้ เร่งเครื่องแล้ว มาเดี๋ยวลองเปิดดูไหม หนึ่ง สอง ไป เอาไม่ติดอีก ไม่ติดครับ เดี๋ยวลองสลับสายดู เอาสีแดงไปใส่สีเขียวเนาะ เดี๋ยวลองสลับสายดู เดี๋ยวลองใหม่ครับ เอา หนึ่ง สอง ไป เอาไม่ติดครับ เฮ้ย ไฟแตกอยู่นะ แต่ว่าไม่ติดเนาะ เอ๊ะ ไม่ติดครับ ไม่ติด ไม่ติด เอ๊ะ ไม่ติดครับ เดี๋ยวพอก่อน ก็สลับสายก็แล้ว เร่งเครื่องก็แล้วเนาะ ก็ไม่ติดอยู่ดีนะครับ ก็น่าจะไม่มีแบตนะครับ ไม่มีแบตหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไอ้ไดตัวนี้มันไม่ได้ผ่านแบตนะครับ เพราะว่ามันติดเครื่องไฟก็ออกเลยนะครับ ไอ้ไดที่อยู่ในรถไฟก็ แบบว่ากำลังไฟ 12 โวลต์ก็จริงนะครับ แต่ว่าแอมป์อาจจะไม่ถึงเนาะ แบบว่ากำลังแอมป์อาจจะไม่ถึง แต่ว่าไฟ 12 โวลต์นะครับ แต่ว่าถ้าไดชาร์จตัวนี้ อันนี้ครับ ไดชาร์จตัวนี้คือไอ้ 90 แอมป์นะครับ นี่ 90 แอมป์เท่ากับในรถกระบะทั่วไปเลยนะครับ รถกระบะเกือบทุกคันจะส่วนใหญ่จะ 90 แอมป์นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ครับ แต่ว่าไดที่อยู่ในเครื่อง ไดที่อยู่ในเครื่อง มันกี่แอมป์นะครับ แต่เรื่องไอ้ 12 โวลต์มัน 12 โวลต์เท่ากันแหละครับ แต่ว่าแอมป์มันนี่ ผมไม่รู้นะว่ามันกี่แอมป์นะครับ แต่ว่าไฟมันก็ออกมาเลยอยู่นะ แต่ว่าอินเวอร์เตอร์ไม่ติดนะครับ อินเวอร์เตอร์ไม่ติดเฉยเลย ก็ขันแน่นทุกอย่างนะครับ ก็สรุปว่า เอาไงดี จะสรุปเลย เอาเป็นว่าสรุปว่ายังไม่แน่นอนเนาะ เดี๋ยวรอให้มีแบตก่อนนะครับ แบบว่าเอาแบตมาต่อใส่แล้วก็ต่อสายจากสายตัวนั้นนะครับ แล้วก็ต่อแบตใส่ให้อินเวอร์เตอร์ทำงานปุ๊บ เราถอดแบตออกดู ออกนะครับ ถอดแบตออก แล้วก็ดูว่าอินเวอร์เตอร์มันจะดับไหมนะครับ นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าค่อยมาลองใหม่แล้วกันเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ผมมาลองแล้วมันไม่ติดนะครับ มันไม่ติด อันนี้ครับ ไดก็พัดลม ผมลดสายพานลงเนาะ ล่องสายพานลงมันหมุนเร็วอยู่นะครับ โอ้ วันนี้ทำไมมันพูดติดๆขัดๆครับนี่ <laughs> ก็เหนื่อยจัดเลยครับ ทั้งวันเลยครับวันนี้ นู่นครับ ก็ปลูกมันกันตั้งแต่นู่นครับ จนวันนี้ปลูกได้ 3 ไร่นะครับ <laughs> ก็ปลูกมันกันทั้งวันเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ อันนี้ครับก็นึกได้ว่าพี่คนหนึ่งขอมาให้ลองเอาอินเวอร์เตอร์ต่อใส่กับไดในรถนี่ครับ ในเครื่องนี่ครับ ว่ามันใช้ได้ไหม อุตส่าห์ผมเอาพัดลมมาอย่างดีนะ คิดว่ามันจะติดนะครับ ผมไม่ได้ลองก่อนเลย ก่อนถ่ายคลิปนี่ผมไม่ได้ลองเนาะ ก็ปรากฏว่าไม่ติดนะครับ <laughs> เสียดายเนาะ เดี๋ยว ไอตัวนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมลองเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมลองใหม่ เดี๋ยวให้ได้แบตมาก่อนนะครับ ให้ได้แบต เดี๋ยวผมจะหาแบตมาใส่รถไถอยู่นะครับ หาแบตมาใส่ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงไหนดี ตรงนี้เนาะ เอาแบตมอไซค์เนาะ เอาแบตมอไซค์ ไม่ต้องเอาลูกใหญ่ เดี๋ยวมันจะหนักนะครับ ก็จะใส่แบตมอไซค์ แต่มันใส่ลูกใหญ่ได้อยู่นะนี่ครับ นี่พื้นที่ตรงนี้ โอ้ เหลือเยอะอยู่ครับ แต่ว่ามันหนักเนาะครับ ไอ้ลูกนึงเนี่ย 30 กิโลนะครับ ก็มันจะทำให้หนักรถเปล่าๆ ก็เลยเดี๋ยวเอาแบตมอไซค์นะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับ รอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ติดนะครับ ก็พี่คนหนึ่งขอมานะครับ <laughs> ก็มาทำคลิปบอกเลยนะครับ ปรากฏว่าไม่ติด อันนี้ครับ ท่อก็เจาะรู <laughs> เจาะรูลดเสียงนะครับ นี่เจาะรูลดเสียง เพราะว่าท่อมันเสียงดังเกินเนาะ ผมไม่อยากผ่านะข้างในเนาะ ผมขี้เกียจผ่า <laughs> ขี้เกียจผ่าแล้วก็ทำไส้ข้างในเนาะ ผมก็เลยใช้วิธีเจาะรูตรงนี้เลยนะครับ นี่สองรู เจาะเพื่อที่จะลดเสียงนะ ไม่ให้เสียงมันดังนะครับ นี่ครับ เจาะเพื่อลดเสียงนะครับ ตัวนี้เสียงก็เบาลงอยู่หน่อยนึงอยู่นะครับ ก็ถ้าอยากให้เบาอีกก็เจาะอีกก็จะเบาลงอีกนะครับ เพราะว่าเสียงมันรั่วออกตรงนี้เนาะ พอเสียงรั่วตรงนี้ปุ๊บ เสียงมันไม่ขึ้นไปตรงนี้ ไม่ขึ้นไปตรงปลายนะครับ มันก็ทำให้ไม่ดังมากนะครับ อันนี้ครับก็โอเคครับ คลิปนี้ ผมพามาทดลอง เป็นคลิปทดลองเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่ายังไงดี เอาเป็นว่า ไอ้ทดลองเอาอินเวอร์เตอร์มาต่อกับไดร์พัดลมหม้อน้ำเครื่อง RT นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปว่าแบบนั้นนะครับ โอเคครับ ก็ฝาก ขอจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลาไปก่อนครับ คลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ